ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณจะเสียใจเรื่องอะไร ครั้งนี้ ดร.ชูอิจิ โอสึ แพทย์ชื่อดังที่รักษาคนไข้หลายพันคน จะมาอธิบายประเด็นสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียใจก่อนเสียชีวิต เรื่องนี้เขียนไว้ในหนังสือ 5 สิ่งที่คุณจะเสียใจเมื่อตาย สิ่งแรกที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ การเห็นคุณค่าของสุขภาพของตนเอง หากคุณมีสุขภาพที่ดี คุณสามารถสนุกกับชีวิตได้ คุณไม่สามารถทำอะไรสนุกได้หากคุณปวดท้องหรือปวดหัว ในญี่ปุ่นผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตด้วยโรคต่างๆ เช่น มะเร็งและเบาหวาน ผู้ป่วยโรคมะเร็งหลายคนเสียใจที่ควรได้รับการตรวจเร็วกว่านี้ สิ่งสำคัญคือต้องได้รับการตรวจสุขภาพและตรวจคัดกรองมะเร็งเป็นประจำ การตรวจสุขภาพของบริษัทเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ การส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารและมะเร็งเต้านมมีความสำคัญอย่างยิ่ง คุณจะตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพก็ต่อเมื่อคุณสูญเสียมันไป สิ่งที่สองที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ พวกเขาดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อตนเอง หลายๆคนอดกลั้นไม่พูดในสิ่งที่อยากพูด และยอมแพ้ในสิ่งที่อยากทำ อย่างไรก็ตาม เมื่อมองย้อนกลับไปในภายหลัง สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ อย่ารีรอมากเกินไป พูดในสิ่งที่คุณต้องการจะพูด และลองทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำ ศิลปินชื่อดัง ทาโร่ โอกาโมโตะ กล่าวว่า การใช้ชีวิตที่ปลอดภัยโดยไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่คนอื่นคิดว่าจะทำให้ชีวิตคุณว่างเปล่า ชีวิตนั้นสั้น และคุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะป่วยหรือประสบอุบัติเหตุเมื่อใด นั่นเป็นเหตุผลที่คุณควรมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ เมื่อคุณมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณ อย่าลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณ และใช้ชีวิตอย่างจริงใจ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เสียใจ สิ่งที่สามที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ พวกเขาใช้เวลาทำงานมากเกินไป และใช้เวลากับงานอดิเรกและครอบครัวน้อยลง จริงๆ แล้ว หลายคนประสบกับความเสียใจเช่นนี้ เรามักจะจัดลำดับความสำคัญของการทำงานและการเสียสละเวลาสำหรับครอบครัวและงานอดิเรก แน่นอนว่ามีบางคนที่ทำงานเป็นเป้าหมายในชีวิต แต่การปล่อยให้งานกลายเป็นทั้งชีวิตของคุณนั้นเป็นอันตราย เนื่องจากเมื่อเราแก่ตัวลงหรือป่วยและไม่สามารถทำงานได้ เราก็จะเข้าสู่สภาวะเซื่องซึมได้ บางครั้งคุณก็ตระหนักว่าสิ่งที่คุณมีก็คืองาน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการรักษาสมดุลระหว่างเวลากับงานอดิเรกและครอบครัวจึงเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องการสถานที่ที่หลากหลายในชีวิตของเรา และนั่นทำให้เราสบายใจ สิ่งที่ 4 ที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ การแต่งงานและการเลี้ยงลูก การแต่งงานและการมีลูกอาจเป็นเรื่องยาก แต่ก็เป็นวิธีสำคัญในการสร้างความผูกพันกับครอบครัวของคุณด้วย ชีวิตโสดนั้นวิเศษมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณโหยหาความสัมพันธ์ในครอบครัว มันอาจจะคุ้มค่าที่จะพิจารณาสร้างครอบครัวตั้งแต่เนิ่นๆ สิ่งที่ 5 ที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ การไม่ได้ไปในที่ที่อยากจะไป มีคนจำนวนมากเสียชีวิตทุกปี และเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ในความเป็นจริง แม้ว่าคุณจะวางแผนการเดินทาง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้เป็นจริงได้ นอกจากนี้การเจ็บป่วยยังทำให้การเดินทางลำบาก หากคุณมีสถานที่ที่อยากไป เราขอแนะนำให้คุณไปโดยเร็วที่สุด เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว อย่าพลาดโอกาสไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไป สิ่งที่ 6 ที่หลายคนเสียใจเมื่อพวกเขาเสียชีวิตคือ พวกเขาควรปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความเมตตามากขึ้น มีคนมากมายในโลกนี้ที่พยายามบรรเทาความคับข้องใจของตนเองโดยเก็บความขุ่นเคืองโกรธหรือพยายามกำจัดผู้อื่น คุณอาจได้รับการปฏิบัติในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกับใครบางคน คุณอาจใช้คำพูดหรือการกระทำที่รุนแรงต่อเพื่อนหรือพ่อแม่ หรือคุณอาจทำลายมิตรภาพ แม้ว่าหลายๆคนจะเคยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน แต่พวกเขามักจะเสียใจที่ควรปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตามากขึ้น หลายๆคนต้องทนทุกข์จากความเหงา เพราะพวกเขาไม่มีเพื่อนหรือครอบครัว เพราะพวกเขาใช้ชีวิตโดยไม่สนใจผู้อื่น แม้กระทั่งตอนนี้ ฉันขอแนะนำให้คุณเริ่มปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างกรุณา แม้ว่าพวกเขาจะทำรุนแรงกับคุณก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้ว คุณนั่นแหละที่จะเสียใจ สิ่งที่ 6 ที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ การไม่ตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะทำอย่างไรกับมรดกของตน สิ่งนี้อาจดูเล็กน้อย แต่สิ่งสำคัญมากคือ ต้องคำนึงถึงวิธีการแบ่งมรดกของคุณล่วงหน้า คุณสามารถใช้มรดกทั้งหมด บริจาค หรือแบ่งให้ครอบครัวเท่าๆกัน คุณสามารถเลือกวิธีใดก็ได้ แต่ควรปรึกษากับลูกๆของคุณ ในขณะที่พวกเขายังมีสุขภาพแข็งแรง และชี้แจงว่าจะใช้มรดกอย่างไร เนื่องจากการโต้เถียงเรื่องการแบ่งเงินหลังเจ็บป่วยไม่เพียงแต่ทำให้เหนื่อย แต่ยังนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในครอบครัวอีกด้วย สิ่งที่ 7 ที่หลายคนเสียใจเมื่อเสียชีวิตคือ การละเลยที่จะทิ้งความสำเร็จบางอย่างไว้ในชีวิต เป็นเรื่องปกติที่คนอื่นต้องการทิ้งมรดกที่มีชีวิตไว้เบื้องหลัง เมื่อเราโตขึ้น แม้แต่การเขียนอัตชีวประวัติก็กลายเป็นหนทางที่จะทิ้งมรดกแห่งชีวิตของเราไว้เบื้องหลัง ฉันมักจะเขียนจดหมาย บ้างก็เสียใจที่ไม่มีลูก ประเภทของประจักษ์พยานที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง แตกต่างกันไปในแต่ละคน ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีใดก็ตาม คุณควรคิดถึงการทิ้งประจักษ์พยานไว้ในตอนท้าย สิ่งที่ควรเก็บไว้ เป็นทางเลือกส่วนบุคคล นั่นคือ หลายคนอาจเสียใจสิ่งต่อไปนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ฉันควรจะได้รับการทดสอบเร็วกว่านี้ ฉันควรจะใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ ฉันควรจะพบความสมดุล แทนที่จะจมอยู่กับงานมากเกินไป ฉันควรจะแต่งงานและเลี้ยงดูลูกๆ ฉันควรปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตามากขึ้น ฉันควรจะไปเที่ยว ฉันควรจะตัดสินใจว่าจะใช้มรดกของฉันอย่างไร และฉันควรจะทิ้งหลักฐานชีวิตไว้เบื้องหลัง แล้วคุณจะตอบคำถามว่า คุณอยากจะทำอะไรถ้าชีวิตของคุณจบลงใน1ปี ความฝันและความหวังของแต่ละคนมีความหลากหลาย ทุกคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน เช่น อยากสนุกไปกับการเดินทาง ใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรัก และการบรรลุเป้าหมาย สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงความฝันและเป้าหมายเหล่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียใจ คุณควรคิดถึงงานปัจจุบันและไลฟ์สไตล์การทำงานของคุณด้วย การทำงานเพื่อความพึงพอใจในตนเองมีขีดจำกัดเท่านั้น และงานที่ทำให้คุณได้ทำบางอย่างเพื่อผู้อื่นก็จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น หางานที่คุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีความสุขคือ เมื่อคุณแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างกับผู้อื่น และด้วยการกระทำนั้น คุณจะตระหนักถึงความร่ำรวยของตนเอง นี่เป็นเรื่องจริงหรอ ตัวอย่างนี้คือ เมื่อแม่ให้นมลูก คนที่รู้สึกว่างานปัจจุบันของตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น จะยังคงทำงานนั้นต่อไป แม้ว่าชีวิตของพวกเขาจะสิ้นสุดใน1ปีก็ตาม ในทางกลับกัน คนที่รู้สึกว่างานปัจจุบันของตนไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น อาจไม่ต้องการทำงานอีกต่อไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการประเมินใหม่ว่างานของคุณนำความสุขมาสู่ผู้อื่นจึงเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ ถ้าชีวิตคุณจบลงใน1ปี คุณควรคิดถึงความกังวลในปัจจุบันด้วย ผู้คนมักกังวลเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น คุณอาจรู้สึกเหนือกว่าหรือด้อยกว่าเมื่อคุณเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นในแง่ของรูปลักษณ์หรือความสามารถของคุณ อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณป่วยและใกล้จะตาย เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องไม่สำคัญ และเรื่องสำคัญก็เริ่มปรากฏ คุณสามารถเป็นอิสระจากการแข่งขันและการเปรียบเทียบ และพบความสงบสุขในใจ หากชีวิตของคุณต้องจบลงใน1ปี คุณควรคิดว่าสิ่งที่คุณกังวลอยู่ในปัจจุบันนั้นคุ้มค่าหรือไม่ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญ นอกจากนี้ สิ่งสำคัญคือต้องใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง หากชีวิตคุณจบลงใน1ปี อย่ากังวลกับสิ่งที่คนอื่นคิด และใช้ชีวิตอย่างเห็นคุณค่าในตัวเอง บางครั้งผู้คนก็ปรับตัวเข้ากับผู้อื่น หรือมีความอดทนมากเกินไป คุณอาจมีความสัมพันธ์ที่เย็นชาต่อไป อย่างไรก็ตาม คงถึงเวลาที่คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง หลายๆคนเสียใจกับสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ เมื่อตอนที่สุขภาพแข็งแรง เมื่อเจ็บป่วย ทุกๆวัน เราตัดสินใจเลือกว่าจะกินอะไร ไปที่ไหน และจะใช้เวลากับใคร ทางเลือกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณ แต่เมื่อคุณป่วย ทางเลือกของคุณมีจำกัด เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะรู้สึกความสุขในการเลือกสิ่งที่คุณชอบ ลองตัดสินใจด้วยตัวเอง ชี้แจงสิ่งที่คุณต้องการ และตัดสินใจด้วยตนเอง ถ้าชีวิตคุณจบลงใน1ปี จงใช้ชีวิตอย่างไม่เสียใจ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม การมองอนาคตอย่างสดใส และเผชิญกับความท้าทายต่อไป เป็นสิ่งสำคัญ หากคุณรู้สึกว่าอนาคตสดใส จงใช้ปัจจุบันให้คุ้มค่าที่สุด และเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ความเข้มแข็งในการใช้ชีวิตเกิดจากการมีความหวังกับอนาคต แม้ว่าคุณจะพยายามอย่างหนัก และมีความหวังสำหรับอนาคต สิ่งต่างๆ อาจไม่เป็นไปด้วยดี ความพยายามไม่ได้รับการตอบแทนเสมอไป คนทั่วไปไม่สามารถเอาชนะนักเล่นเกมมืออาชีพได้ แม้ว่าพวกเขาจะเริ่มใช้ YouTube หลังจากอายุเกิน 60 ปีแล้ว พวกเขาก็อาจไม่สามารถก้าวหน้าใดๆได้ แม้ว่าคุณจะวิ่งมาราธอน คุณก็อาจจะไม่สามารถมีช่วงเวลาที่ดีได้ แต่ถ้าคุณสามารถซึมซับมันและสนุกกับมันได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าชีวิตจะจบลงใน1ปี ก็ไม่จำเป็นต้องผ่านไปได้ด้วยดี ความพยายามไม่ได้รับการตอบแทนเสมอไป และแม้ว่าคุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี ความจริงที่ว่าคุณทุ่มเทกับความพยายามก็ยังคงอยู่ และในกระบวนการพยายาม ฉันแน่ใจว่าฉันจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คือการเติบโต นั่นสนุกนะ หากคุณสนุกกับชีวิตด้วยความหลงใหลอย่างแท้จริง คุณจะสามารถตายได้โดยไม่ต้องเสียใจใดๆ บางคนเสียใจที่พวกเขาควรให้ความสำคัญกับเวลาของครอบครัวมากกว่านี้ หากคุณมีเวลาเหลืออีก1ปี ลองคิดถึงคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับใคร คนไข้ที่กำลังจะเสียชีวิตมักบอกว่าควรใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น เมื่อทุกคนไปได้ดี ฉันมักจะให้ความสำคัญกับงานมากกว่าครอบครัว ในวันหยุดของฉัน บางครั้งฉันมักจะออกไปเล่นกอล์ฟกับเพื่อนๆ อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้คนอายุมากขึ้น เกษียณจากการทำงาน และเริ่มสูญเสียอิสรภาพทางร่างกาย พวกเขามักจะเหลือเพียงสมาชิกในครอบครัวที่อยู่รอบตัว แทนที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนฝูง คนหนุ่มสาวจำนวนมากมีงานยุ่งและอาจไม่สามารถพบพ่อแม่ได้ เมื่อคุณลองนึกถึงว่าคุณจะได้เจอกับคนที่คุณรักอีกกี่ครั้ง ก็เป็นเรื่องที่หายากอย่างน่าประหลาดใจ ในที่สุดชีวิตของพ่อแม่และสมาชิกในครอบครัวก็อาจสิ้นสุดลง แต่งานก็มีความสำคัญเช่นกัน แน่นอนว่าคุณไม่สามารถมีทุกสิ่งได้ ยิ่งไปกว่านั้น อย่างที่หลายคนพูดกันว่า หากคุณให้ความสำคัญกับการใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรัก คุณจะมีความเสียใจน้อยลง ปัจจุบัน ผู้ป่วยจำนวนมากสงสัยว่าชีวิตของตนจะมีความหมายในบั้นปลายชีวิตหรือไม่ ในความเป็นจริง ผู้ป่วยจำนวนมากรู้สึกว่าตนไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ พบว่าตนไม่มีค่า แม้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ พวกเขาก็เป็นเพียงสิ่งน่ารำคาญ และชีวิตของพวกเขาก็ไม่มีความหมาย ตราบใดที่ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะใช้จ่ายเงินเพื่อเช่า ค่าสาธารณูปโภค อาหาร และน้ำ และยังดูเนื้อหาต่างๆ เช่น วิดีโอ และมังงะด้วย ฉันจะนั่งรถไฟ และฉันก็อาจจะนั่งแท็กซี่ด้วย ที่วนเวียนจนกลายเป็นรายได้ของใครบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมุมมองของลูกชาย ลูกสาว และพ่อแม่ การมีชีวิตอยู่อาจเป็นการสนับสนุนทางอารมณ์ได้ ดังนั้นผู้เขียนจึงบอกว่า ทุกคนมีคุณค่าเพียงแค่มีชีวิตอยู่ สิ่งสำคัญคือการค้นหาความหมายของชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเพื่อบรรลุความอุดมสมบูรณ์ในช่วงบั้นปลายชีวิต สรุป หากชีวิตของคุณต้องจบลงใน1 ปี ก่อนอื่นให้คิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะทำ และความเสียใจที่คุณมีเกี่ยวกับการทิ้งสิ่งที่ทำไม่สำเร็จ จะหนักขึ้นเมื่อคุณเข้าใกล้บั้นปลายชีวิต งานที่คุณสามารถทำให้ใครบางคนมีความสุข จะทำให้คุณมีความสุขอย่างมาก หยุดกังวลเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ก้าวใหม่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม หากคุณไม่มีความหวังสำหรับอนาคต คุณจะไม่สามารถใช้เวลาในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ ถนอมเวลาของครอบครัวให้มากขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อน แต่เป็นครอบครัว ค้นหาความหมายของชีวิตของคุณ
ขอบคุณที่รับชมจนจบในครั้งนี้ หากคุณยังไม่ได้รับสมัครข้อมูลช่อง โปรดใช้โอกาสนี้ สมัครรับข้อมูลช่อง โปรดสนับสนุนแล้วด้วยการกดไลค์ แล้วพบกันในวิดีโอหน้า